ตอนนี้หัวขบวนอยู่ตรงหน้าโรงเรียนศรีอยุธยาแล้วนะคะ
และขอเสียงปรบมือให้กับโชว์อภิมหาสงกรานต์รางน้ำ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอบคุณคุณพีพีและคุณโบ รวมไปถึงนักแสดงทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากฮะ นี่คือ Opening Show ของเรายิ่งใหญ่จริงๆนะฮะ ยังไงคุณพีพีและคุณโบจะกลับมาอยู่กับเราในอีกสักครู่เดียวนะครับผม อย่าเพิ่งไปไหนครับ จะมีอีกหนึ่งโชว์พิเศษของพวกเขานะครับผม ขอบคุณมากเลยสำหรับช่วงนี้ครับเราบอกว่าเปิดตัวแล้วนะฮะ จากขบวนนะฮะ เชิญพักผ่อนก่อนได้เลยนะจ๊ะ เชิญพักผ่อนก่อนครับผม ได้เลยขอบคุณมากครับ ทางไหนได้หมดเลย ดีนะฮะ สองดาราศิลปินที่หลายท่านมารอคอยตั้งแต่ช่วงเช้าผม ดีแล้วฮะ เจอสองท่านแรกแล้วฮะสำหรับศิลปินดาราที่มาช่วยกันสร้างสีสันความสนุกให้กับเรา และก็แฟนๆของเขานะฮะที่มากันไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะจ๊ะมาจากทั่วโลกเลย โอ้โหแฟนๆของเขา มารอกันตั้งแต่ช่วงสายช่วงบ่ายนี้ ได้ชมกันไปแล้วฮะโชว์เปิดแต่ว่าจะมีอีกนะฮะ อีกสักครู่ครับจะมีโชว์พิเศษจากทั้งสองท่านเลย อย่าลืมนะครับสำหรับ วันนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีนะครับผมขอบพระคุณมากเลยสำหรับแขกผู้มีเกียรติและท่านประธานในพิธีฮะคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ทุกท่านนะฮะภาครัฐและภาคเอกชนนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ครับได้มาสร้างสีสันและความสนุกของเรา เปิดตัวไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่ครับอีกหนึ่งอย่างครับและไม่ควรลืมครับ เราได้ มีโอกาสนะฮะส่งนักพากย์
ขอเสียงหนะครับ เธอใช่ไหม เธอตัวจริงยังสิเองเองเองคงไม่สนเธอสนเธอ อยู่ด้วยกันนานนานนานนิดมีเวลาให้เธอทั้งนี้ If you wanna let me know Just let me know. อู้ชอบเวลาที่เธอทำตาชูชูฉันขอเสนอตัว เธอทำให้ฉันเคลิ้มสุดๆอาจไปคิดอะไรจริงๆ Next สุดฉันมันเป็นเรื่องสนุกถ้าเธอยังคุยอยู่อยากให้เธอดูแลฉันก่อนชอบแบบไหนว่าฉันจะบอกอู้ชอบเวลาที่เธอทำตาชูชู ตกอยู่ตรงที่ไหนยังไง ไม่รู้ว่าฉันขอเสนอตัว แต่จะมีใครในใจไม่รู้ แต่จะมีแค่เธอเท่านั้นที่รู้ I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว มีเพลงนะครับ ช่วยกันร้องด้วยนะ ไหนใครร้อนบ้าง เดี๋ยวจบจากที่นี้เราจะไปอาบน้ำเลย ไฟบอยครับ Boy Fire boy Fire boy Fire จะเข้ามาเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา I show it to you tonight ก็ว่าล้อมาเล่นเมื่อเธอมีที่ฉันเพลอการเก็บเอาไว้โอเคพร้อมกันครับ เรื่องร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย อย่ามา ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องพีพีครับเป็นไงบ้างจ๊ะ
สวัสดีครับพี่แมทธิว
โอ้โหเจอกันตั้งแต่ช่วงบ่ายครับเพิ่งจะได้มาเจอกันตอนนี้อ่ะอย่างแรกครับเชิญทักทายกับแฟนๆหน่อยเลย
ร้อนไหมครับ สวัสดีครับ
ไม่ว่าจะร้อนยังไงครับคุณก็จัดเต็มทุกเวทีแน่นอนครับ
ครับผม
มันๆเลยวันนี้ฮะ
ครับ
ปกติเทศกาลสงกรานต์ชอบทำอะไรบ้างครับมีเคล็ดลับในการแบบว่าคลายร้อนบ้างไหม
สงกรานต์นะครับ
ครับ
ก็ต้องไปแบบว่า ไปกราบคุณพ่อคุณแม่แฟน
เน้นไปที่พ่อแม่แฟนนะ
ก็มันเป็นวัฒนธรรมที่ดีครับผม
แน่นอนก็เป็นสิ่งที่ทุกท่านควรจะทำอยู่แล้วครับแต่ใหม่ๆที่อยากจะฝากกับพวกเราบ้างไหม
ครับ ก็ ใกล้แล้วครับเดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกันครับผม
มีให้เรื่อยๆครับวันนี้มีแฟนๆของคุณมาจากต่างประเทศด้วยมาแสดงทักทายกับเขานิดนึงไหมครับ
ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับต้าเจียว ครับผม
น่ารักมากครับผม
ได้หนึ่งคำครับ
จัดเต็มนะฮะอย่าลืมติดตามทุกผลงานของคุณพีพีแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ
น่ารักมากฮะน้องพีพีครับสนุกกับเราฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงตอนนี้ฮะ
ฉันไม่ติดเหล้ากาแฟ ฉันนั้นติดแกมากกว่า หัวใจตอนนี้ไม่ว่าใจ วันแรกจะมาวันนี้เธอไม่เปลี่ยนเลยป่านนี้เธอไม่ให้รักได้ยังไง ว่าไงแฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ไป ครับเอ้าแหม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  พอมีแฟนก็หายตัวไปเลยนะ นี่เพื่อนไงยังจำได้อยู่ไหมล่ะโอ้ใช่สิ